ไม่จริงครับสำหรับการนวดรอบดวงตานะครับแตกต่างจากการนวดโดยตรงไปที่ดวงตาครับการนวดรอบดวงตาแบ่งออกเป็นสองกรณีนะครับก็คือการนวดรอบดวงตาที่มีอยู่ในศาสตร์ของแพทย์แผนไทยประยุกต์ครับอันนี้เนี่ยจะมีข้อสันนิษฐานในเรื่องของการเพิ่มนะครับระบบไหลเวียนนะครับรอบๆดวงตาการกดนวดครับจะกดนวดไปบนกระดูกรอบๆเบ้าดวงตานะครับซึ่งนี้เนี่ยจะไม่มีผลกระทบโดยตรงที่ดวงตาของเราครับส่วนการนวดชนิดที่สองนะครับก็คือการนวดที่หัวตาครับอันนี้จะเป็นบริเวณของท่อน้ำตานะครับเราจะใช้ในกรณีที่ผู้ป่วยมีปัญหาเรื่องของท่อน้ำตาตีบหรือตันครับการนวดนี้จะช่วยกระตุ้นทำให้ท่อน้ำตาเปิดมากขึ้นนะครับแล้วก็จะทำให้ภาวะน้ำตาไหลมากนั้นหายไปได้ครับดังนั้นการนวดรอบๆดวงตาจึงไม่ใช่วิธีการรักษาต้อหินครับ